สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 1 สิงหาคม 2565 ครับทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปู่38นะครับเพื่อมาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดเสาร์วันหวยออก ครับฝากตอน FC นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่38ครับยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่หรือจังใดนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับไปกราบนมัสการหลวงปู่38นำกันเลยครับ
การค่ะ
ครับ พา FC ครับมาตามเน้นย้ำเช้ามื้อหวยออกครับ เช้าวันที่1สิงหาคมครับปู่
มาให้ปู่ฟันเน้นให้นะคะ ได้ค่ะปู่แนวทางย้ำเป็นตัวเก่าบ่ค่ะหรือว่าจังใดค่ะปู่
ตัวเก่าละ
ตัวเก่า
โอ้ยยังเน้นเป็นตัวเก่าเนาะปู่
ตัวเก่ายังบ่ได้เปลี่ยนแปลงเอาแต่นั่นแหละ
ตัวใดปู่โค้งสุดท้ายฟันให้บนตัวหนึงล่างตัวหนึงเนี่ยเป็นหยังปู่
นี่ สุดท้าย นั่นล่ะฟันให้ตัวเดียวน่ะเด็ก
โอ้
ตัวเดียวแขนๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาตัวเดียวเลยเนาะ
02เน้น
02
02ตัวเดียวเน้นบน
เน้น
เน้น
บน
02
บนบ่ค่ะ
บน
เอาพี่น้องบน
หลักร้อย2กับ1โอ้8กับ2กับ1 มักมาเลขมันบ่แน่น
เนื้อเน้นๆแข็งๆ ฝันดีอยู่บ่ปู่เมื่อคืนนี่
02ตัวเดียวน่ะ
สามตัวอหย่างกับปู่เลข
มาเทิงมัก2เทิงมัก1เทิงมัก8เนี่ยหลักร้อย
หลักร้อย แห่งว่าฟันสองตัวให้เลยคือ02
02เท่านั้น
02
02ล่างตัวใดก่อนครับ
ล่างนี่
ฟัน
ผู้มาคือเก่านะเลขล่าง
มัก57นั่นบ่
57 59 69คือเก่าน่ะ
57 59 69แต่ว่าบนนี่คู่เดียวเน้นๆบ่ปู่
คู่เดียวเน้นๆเลย02
57
52 59
ชุบเก่าน่ะ แต่ว่ามัก
59 โอ้ตัวล่างล่างนี่เป็นตัวเก่าอยู่แต่ว่าบนนี่มัก02
มัก02
เอา
อืม
ตัวเดียวทนๆ
02
เช้าวันหวยออก
เช้า ของวันที่1ครับมื้อรับโชครับชัย มาเบิ่งนำกันครับ
ฝันดีบ่ครับปู่
ตัวเลขแนวทางของปู่
มันดีแหละปู่
ฝันวางได้ปู่บอกให้ฟังจักหน่อยเนี่ยปู่
ว่าปู่ฝันบันทีถึงเรื่องที่หรอก
โอ้ฝันว่าสิถูกเลข
อืม
อ้อนปู่อันหยิบลอตเตอรี่ไว้ตัวใดก็ปู่557ว่าติ
57นี่แหละปู่เอาไว้57นะ
โอ้
ได้หลายใบบ่ปู่
57 มาเทิงบนเทิงหลังเนี่ย57เนี่ย
57นี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
57 เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
นั่นมาหามเด่นหานะ
เด่นตัวนี้บ่ปู่นี่
บนเด่นโอหลังเด่นหานะ
57บ่มัก
ล่างเด่นห้า
มา 57ก็มู
นี่ล่ะตัวเพิ่นหยิบจับ
นี่
ลอตเตอรี่ไว้หลายนี่
57
เอาครับเน้นๆเนื้อๆแข็งๆครับเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม 65
เอา 3ตัวในหารมา 8
8
802
802สามตัว
ที่แล้ว เอา8นี่แหละ 8 0 ไม่ใช่
802 ปูมักตัวนี้เอา
ไปเหยียบกลับกับกลับเอา
โอ้พยากลับก็กลับเอา
หกประตู
ตัดเอาเนาะปู่ตัดเลน
โอ้
28 ที่เก่า
เอา ครับ
ค่ะก็ซื้อได้ตัดเลนเอาปูว่านะคะ
ไปมาก นั่นแหละผู้มักเท่านี้
ค่ะ
นี่เท่านี้
ฝันว่าที่ถือเลขในความฝันถือตัวใดปูในความฝัน
โอ้ยแล้วผู้ยังว่าปันมันจะแนวใดมันผู้ว่าสิ
โอ
โอ้ฝันว่า
ถือเลย
้ฝัน
มีแต่แนวใด
ว่ามีแต่แนวใดอ๋อ
นั่นแหละมันเท่านั้น
ปูเลยว่าสิถือเลข
ผู้มั่นใจตัวนี้แล้วเนี่ย
ปู่มั่นใจ 02เนาะ
อ่ะ
เอาแตกทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะปู่งวดนี้เนาะ
โอ้มั่นใจ02พี่น้องปูมั่นใจ02นะคะ
คือเลขที่มัน5กับ6นะ
อ๋อค่ะปู
5กับ6เลขล่าง
หาเด่นบ่ค่ะปูล่างนี่
5กับ6เลขล่างมา5กับ6
อืม ค่ะ
ครับ
ว่า
อืม
59 69นั่นเนี่ย
ครับผม
มาแต่ใด
69นำบ่
69นั่นเด้
เอาเพิ่ม 69ให้ปู่
59 69ก็ยังว่าอยู่
59 69
นั่นแหละ นะมีส่วนเนี่ย
อ่ะครบแล้วบ่ปู
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เอา
สี่
สี่คู่ครับล่าง
สี่คู่เนาะล่าง
นี่
บนเนื้อเน้นๆครับคู่เดียวครับ
02เม็ดเดียวนะคะ
สำหรับตัวเลขแนวทางครับของปู่38เช้าวันหวยออกครับก็คือวันที่1สิงหาคม65ครับส่วนบนครับปู่เน้นคู่เดียวแขนๆครับก็คือ02ครับ3ตัวก็จะมี802ครับ
ค่ะล่างนะคะเนาะปูไหมา4คู่นะคะมี57 52 59แล้วก็69เนาะพี่น้องตัวที่ปูวงกลุ่มเน้นก็คือ57นะคะ
ยังวงกลมตัวเก่าเนาะ57
ค่ะ
ตัวเก่า บ่ได้ตัวเก่า
ปู่ยังมั่นใจ57คือเก่า
เอาปูว่าปูฝันดีพี่น้อง
เอาจักใบนี่ปู่นี่
ฮะ
57นี่ปู่เอาจักใบแล้วนี่
หลายใบ
โอ้ปู่เอาหลายใบครับ
มื้อนั้นปู่ก็เอา8ใบแล้วเนาะแม่นบ่
ปู่มั่นใจครับล่างนี่ครับ
มื้อนี้ก็เอาตืม
สิบ่แตกล่างแตกบนอยู่หรอบ่ปู่งวดนี่ บ่เหลือแล้วติ
ผู้ว่า57นี่ มันเรียนหาอยู่แล้วเลขนะ
ครับ
อืม
5กับ6มาหนึ่งตัวมันจะไปคนละตัว
เอาครับวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับอันนี้
ค่ะ
มันสิมานำกันบ่จัง
ปู่มัก ครับพี่น้องมักตัวใดก็ วิเคราะห์เบิ่งครับ
พิจารณาเบิ่ง
เพราะว่าส่วนตัวปู่นี่ล่างนี่ก็คือเน้นหนักอยู่ที่
57
57ครับปู่ก็หยิบลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วครับ10กว่าใบแล้ว
ลูกสาวปูซื้อตัวใดปูเพิ่นหมานสุงวดนั่นเพิ่นซื้อตัวใดงวดนี่นะ
โอ้ งวดนี้บ่
ค่ะเพิ่นซื้อ
มันบ่คือกันเนี่ยมัน15 16เด้ของเขา
โอ
โอ
ผู้
้
้
บ่คือเขาเด้
ลูกสาวปูนี่1516
โอ
15 16
้
เอาลูกสาวปู
นี่กับตัวนี้เลย
1516กับ02
มีเท่านั้น
เพิ่นถือคู่งวดเนาะ
แม่นลูกสาวปูนั่นถือสุงวดของเพิ่น15ติปู
15 16
16
อันนั้นมีเท่านั้นเด้ของเขา
แล้วก็ 02
มีเท่านี้มันเข้ากันตัวนี้
อ๋อลูกสาวปูเนาะ
โอ้ยมั่นใจผู้เดียวมันเข้ากัน
อันนี้เป็นลูกสาวปู่เพิ่นซื้อนะครับถือคู่งวด
เพิ่นซื้อถือสุงวดพี่น้อง
แต่ว่าตัวเลขแนวทางอาจสิคนละตัวกับปู่มีคือกันอยู่ครับก็คือ 02ครับ
02
อืม
เอาวิเคราะห์เป็นแนวทางครับผม
แต่เพิ่นถือสุงวดเด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่ลูกสาวปูนี่ถือสุงวด 15 16นี่เพิ่นถือได้งวดละแสนสองแสนพุ่นเนาะปู่
เด่น0กับ1เดียวของเขา
โอ้ของเพิ่นเด่น0กับ1มางวดนี้
0กับ1ของเขา
0กับ1มาหนึ่งตัวบ่ปู่ของเพิ่น
มาแน่นอนของเขา
โอ้
0กับ1มาหนึ่งตัวดีบ่ดีไปแนวละโตนนะ
ครับ
อ๋อ
มาแน่นอนของเขา
บัดนี้แต่ว่าส้นของปู่คือตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่02
อ๋อเอาพี่น้อง
อืม
002เนาะปู่
เลขลูกสาวปู่มา1กับ0แล้วมาส้นของปู่คือ02นะคะพี่น้อง
02
ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นแนวทางฝากตอนนะคะ แล้วปู่ก็ว่าปู่ฝันดีนะพี่น้องฝันว่าจะได้สิ่งของนะคะปู่ก็ว่างวดนี้สิถืออีกคือเก่านะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่นะคะ ค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
ใครอยากตามชื่อน้ำก็ชื่อน้ำเป็น15 16
อ๋อคันอยากตามลูกสาวปู่ให้ซื้อ15 16อ๋อ
เขาก็ถือดีคือกัน
แม่นอยู่ปู่ปู่ก็ว่าถือซุงวดลูกสาวปู่ก็ได้
ว่าปูบ่ <laughs> นี่ถืองวดเด้อของเขาเด้อ
ค่ะ ค่ะเอา
คัน บ่มี0กับ1กับบ่ถืออีกของเขา
โอ้จะสันติปูต้องติดตัวหนึ่งแม่นบ่ปู่
ทุกงวด ทุก นี่
อืมค่ะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะปู่
สาธุครับปู่
ไปเจริญพรนะโชค
สาธุ
ครับผม
ดีโชคแล้วมันนี่
โชคเนาะปู่เนาะ
สาธุ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่38นะครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเช้าวันหวยออกนะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน นะครับ กะแนวทางตัวเลขของปู่ครับบนเน้นไปที่ 02 เม็ดเดียวแขนๆเลยนะครับ 02 เม็ดเดียวแขนๆ และการล่างนะครับแนวทางตัวของปู่ก็ยังเป็นตัวเก่านะครับ ปู่วงกลมไปที่ 57 นะครับ57 นะครับพี่น้อง FC เฮาเอาสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆร่ำรวยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ